สวัสดีครับ เจอกันแล้วพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้อยู่กับการพูดคุยประเด็นร้อนอีกประเด็นหนึ่งที่ช่วงนี้กำลังมีดราม่า
อืม
มาเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องของ fan service ที่มันร้อนแรงเนี่ยนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการ์ตูน ดันดาดัน
อ่ะ
นะเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันเกี่ยวกับเรื่อง fan service นะครับ วันนี้ว่ามันคืออะไร เอ่อทำไมมันถึงเรียกว่า fan service มันมีกี่ประเภท และมันเป็นปัญหายังไง
อืม
เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ มา คุณต้นรู้จัก fan service ป่ะ
อ่ะก็รู้จัก ถ้าในวงการอนิเมะ
อย่ายิ้มแบบนั้นดิ อย่ายิ้มแบบนั้นดิ อย่ายิ้มแบบนั้นดิ
จาก fan service
ดูไม่ค่อยดีคุณต้นดูไม่ค่อยดี อย่ายิ้มแบบนั้น
อ่ะพูดง่ายๆก็โซมะแล้วกัน
โซมะ
อืม แปลว่ากินอาหารที
โอ้โห
ได้ fan service ที
จริง คือความจริงแล้ว fan service อ่ะมันแบ่งง่ายๆนะเป็นสองแบบ
อืม ฮะ
คือถ้าเป็นโลกตะวันตก
อืม
ในโลกภาพยนตร์อ่ะ คือส่วนใหญ่ fan service อ่ะจะแบบพวกมาเวลอ่ะ
อ่ะตรงตัว
อ่า พวกสไปเดอร์แมนอ่ะ No Way Home อ่ะ มีทอมฮอลแลนด์มาอยู่กับพวกสไปเดอร์แมนคนอื่นๆ อะไรเงี้ย เออแอนดรูว์การ์ฟิลด์หรือว่าเออไอ้นั่นชื่ออะไรวะกูลืม
โทบี้แม็กควาย
เออโทบี้แม็กไกวร์อยู่ด้วยกันเงี้ยสามคนเนี่ยเขาเรียก fan service
อ่ะ
ทำท่าชี้กัน
อืม
อ่า
ตามมีม
ตามมีมหน้า fan service แต่ในโลกของมังงะและแอนิเมชัน
อืม
นั่นไม่ใช่ fan service ครับผม
อันนั้นมันก็แค่ Easter egg
fan service ในโลกความหมายของแอนิเมชันเนี่ยตีได้หลากหลายเหมือนกันแต่หลักๆ
<laughs> อืม
แล้วที่เข้าใจตรงกันก็คือการใช้ฉาก วบวบแบมแบบ
อืม
หรือแม้แต่หนักไปกว่านั้น เพื่อเอาใจแฟนๆ fan service เหมือนกันแต่คนละแบบ
ฮะ อืม อ่ะ
อ่าคนละแบบ ก่อนอื่นเลยนะ ต้องเท้าความก่อนเลยถึงในยุคสมัยเมื่อก่อนของเรา
อืม
ที่เรายังอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่า fan service สมัยโอ้ยสิบปียี่สิบปีที่แล้วอะ ในฐานะที่พี่แบบอ่านการ์ตูนมาอย่างยาวนานตั้งแต่เด็กจนโต
อืม
สมัยก่อนอะมันเคยมีรายการนึง ที่ชื่อว่าหลุมดำ
อืม
เออเป็นรายการกึ่งๆตีแผ่สังคม และทีเนี้ยไอรายการเนี้ยมันด้านเอาเรื่องการ์ตูนเนี่ย มาพูดถึง แต่ดันพูดถึงการ์ตูนในแง่ของเขาเป็นผู้ร้าย
เอา
ทั้งการ์ตูนทั้งคอสเพย์ ดันเอาสื่อออกไปทางว่ามันเป็นเรื่องทางเพศซะเยอะ
อืมให้มันแบบสารมอมเมาเยาวชนนี้
อืมจนเกิดเป็นมหกรรมดราม่าแห่งชาติ
อืม
เพราะว่าพอเทปนั้นเผยแพร่ออกมา คนหรือผู้ปกครองหลายคนก็เลือกที่จะไม่ให้เด็กเสพการ์ตูนอีกต่อไป
โอ้โห
เออ และคนที่แบบคอสพงคอสเพย์หรือชอบการ์ตูนก็กลายเป็นคนที่ถูกมองว่าไม่ดี
อืม
แล้วถูกมองแค่สนใจแต่เรื่องลามก เออจนขนาดมีแบบการเอาการ์ตงการ์ตูนไปเผากันใหญ่โตมานั่งเถียงกันออกรายการสมัยก่อนเป็นคนค้นคนหรือเปล่าจำไม่ได้
อืม
ใหญ่โตกันแบบเละเทะเลยนะ ซึ่งถ้าพูดตามประสบการณ์สมัยก่อนนะที่มันเกิดเหตุการณ์ประมาณเนี้ย
อืม
การ์ตูนสมัยก่อนอะ ยังมีแนวโน้มที่จะเป็นกึ่งๆที่เขาพูดถึงจริงๆเออสมัยก่อนอ่ะมีการ์ตูนหลายเรื่องมากตั้งแต่ยุคสมัยแบบยูยูหรือสมัยอะไรพวกนู้นอ่ะ
ฮะ
มันจะมีปัญหาที่ว่าเขายังไม่มีวิธีการควบคุมและยังไม่มีเรทถ้าใครชอบไปนั่งนั่งร้านการ์ตูนอะไรพวกนี้จะรู้ว่าเนี่ยมันจะมีการ์ตูนแบบทะลึ่ง
อืม
เมื่อก่อนการ์ตูนมันมีจุดขายเป็นทะลึ่งบ้างอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันทีหลังแต่มันก็จะมีการ์ตูนลามกเหมือนกัน
ฮะ อืม
ที่มีหลายฉากคือโจ่งครึ่ม
อืม
เออหรือแม้แต่การ์ตูนตาหวานที่เราชอบพูดถึงกันหรือว่าการ์ตูนผู้หญิงเนี่ยบางเรื่องก็โอ้โห ล่อเต็มแข้ง <laughs> ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้ง มาเฟียที่รัก
น่ะ
ใครเคยเห็นจะเข้าใจเออซึ่งการ์ตูนแบบนี้มันมีอยู่จริงและยังไม่มีการควบคุมใดๆเออแล้วก็คือตอนนั้นสื่อมันยังเข้าถึงได้น้อยมากสื่อทั้งหมดยังเป็นทีวีอยู่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะรับสื่อสารอะไรเงี้ยมันก็ได้จากแค่ตรงนั้นถ้าทีวีบอกว่าไอ้นี่มันเลวก็คนก็มองว่ามันเลวทั้งหมด
เทไปทางนั้นหมด
อืมถูกแล้วพอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็เลยเกิดการแบนกันครั้งใหญ่ในยุคสมัยนั้น คนก็เลยมองการ์ตูนหรืออะไรมันไม่ดีอ่าแต่พอมาในยุคสมัยใหม่เริ่มมากขึ้น คนเราก็เริ่มมีแบบอินเทอร์เน็ตเข้ามายุคอินเทอร์เน็ตละสื่อหลายอย่างเริ่มรับได้มากขึ้นเราก็จะเริ่มเข้าใจ
อืม
ว่าความจริงแล้วอ่ะการ์ตูนมันมีหลายประเภท
นะ
อ่าสื่อมันมีหลายประเภทสื่อการ์ตูนเนี่ยมันเองก็แบ่งเป็นหลายระดับเหมือนกัน
อืม
ถ้าให้พูดง่ายๆนะ เอ่อเรื่อง fan service เนี่ย มันแบ่งเป็นหลายระดับสำหรับพี่นะพี่คิดง่ายๆเลย ระดับแรกคือระดับที่เป็นส่วนประกอบ พวกนี้เราก็จะเห็นได้มายาวนานแล้วตั้งแต่สมัยดราก้อนบอล
อ่ะบูมากนึกออกเลย
ช่วงแรกๆบูมา
ใช่เพราะหลังๆไม่ค่อยมีแล้ว
เห็นไหม หลังๆไม่ค่อยมีจริงคือ ที่พี่ดูมาเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าทำไมมันถึงเป็น fan service นะเอาส่วนประกอบก่อน อย่างบูมาเป็นต้นในดราก้อนบอลหรือแม้แต่วันพีซ
อืม
วันพีซปัจจุบันก็ยังมีด้วยซ้ำวันพีซจะมีวบวบแวมแวมอ่าแต่งตัวเซ็กซี่บ้าง เออ นามิเงี้ยเออฉากอาบน้ำนู่นนี่นั่นมันจะมีมาเรื่อยๆตลอดแต่คือความจริงแล้วมันเป็นแค่เพียงส่วนประกอบเล็กๆการ์ตูนที่มีส่วนประกอบเล็กๆอย่างพวกเนี้ยมันจะมีมาเรื่อยๆนะอย่างแบบกันสึอะไรเงี้ย
อืม
ที่ก็อย่างรู้กันสึนี่ความรุนแรงแต่เรื่อง โป๊เนี่ยก็โจ่งครึ่มเหมือนกัน
อืม
โจ่งครึ่มเลยแต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบหนึ่งของการสื่อเท่านั้นเพราะความจริงแล้วการสื่อแม่งเถื่อนกว่านั้นเยอะ เออเนื้อหาของการ์ตูนมันค่อนข้างเถื่อนกว่านั้นเยอะหรือแม้แต่เออพวกสมัยเปลวฟ้าผ่าปฐพี ที่ไอตัวนางเอกอะเมื่อไหร่ขึ้นเวทีประลองอะมึงต้องโดนฉีกเสื้อร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เออคือพวกนี้มันเป็นส่วนประกอบเว้ยมันเป็นเขาเรียกว่าจุดขาย
ฮะ
เพื่อดึงยอดเพราะในการ์ตูนสมัยก่อนใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วมันต้องฉายทีวีอ่าแล้วมันก็ต้องแบบมีรายละเอียด อะไรมากมายเงี้ยมันจะเป็น พี จี สิบสาม อ่าเขาก็เลยจะต้องมีฉากพวกนี้ขึ้นมาดึง ยอดนิดนึง มันจะมีแบบเต็มไปหมดเลยยุคสมัยนี้ก็ยังมีแล้วก็พัฒนาไปไกลด้วยเอออย่างถ้าใครรู้นะก็จะรู้ว่าอย่างเช่นเรื่อง Chainsaw Man
อ่ะอันนี้มันทะลึ่งนะ
เอออันนี้คือตำนานแห่งความทะลึ่ง
อืมตัวเอกเนี่ยเถอะนิสัยมันชัดๆเลย
ที่ที่พูดถึง Chainsaw Man เนี่ยเพราะว่า Chainsaw Man คือส่วนที่พี่คิดว่ามันค่อนข้างที่จะหนักหนา
อืม
อ่าหนักหนาอยู่โดยแรงแรงขับเคลื่อนของตัวเอกอย่างเดนจิเนี้ย
อืม
ก็ใครๆก็รู้อยู่
ใช่
ว่ามันขับเคลื่อนเพราะอะไร มันเลยทำให้เป็นแฟนตาซีต่อทั้งตัวเดนจิเองที่เป็นตัวละครหลักและต่อทั้งคนอ่านเองที่แบบว่าอุ้ยเมื่อไหร่เดนจิมันจะได้ดังฝันว่าอะไรเงี้ยมันคือแรงขับเคลื่อนสองเด้งซึ่งมันก็เป็นจุดขายของเรื่องนะ
อืม อ่ะ
เออมันเป็นจุดขายในระดับหนึ่งทั้งทั้งที่เนื้อเรื่องของ Chainsaw Man ก็ดีอยู่แล้วอ่าหรือแม้แต่เรื่องแดนดาแดน
อืม
ที่ตอนนี้มีแอนิเมชันโด่งดังกันขึ้นมาจนเป็นดราม่าอยู่ตอนนี้
อ่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ยพี่ยอมรับเลยว่าพี่อ่านแดนดาแดนแล้วพี่รู้สึกขัดใจอยู่เหมือนกัน
อืม
ว่ามัน มีฉาก เออ fan service เยอะเกินความจำเป็นแต่ว่าพออ่านอ่านไปก็จะรู้ว่ามันจะลดลงเองเรื่อยๆตามความเข้มข้นของเนื้อแต่ไม่ใช่ไม่หายไปนะ
อืม อ่ะ อ่ะ มันก็ยังมีบ้าง
ยังมียังมีบ้างยังมีบ้าง
แล้วก็เหมือนว่าในการ์ตูนเนี่ยมันเปลี่ยนบางฉากจากในมังงะด้วย
อ่าทำให้มัน safe ขึ้น
ใช่แบบเปลี่ยนมุมกล้องแทนอะไรแทน
มันปกติอยู่แล้วถ้ามันฉายเป็นภาพเงี้ยทีวีมันก็จะลด
อืม
ความไอ้นี่ลงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเราจะพูดกันด้วยว่าทำไมมันถึงมีการปรับและทำไมมันถึงต้องทำ
อ่ะ
หรืออ่ะยกตัวอย่างอีกเรื่องนึงอย่างเช่นสมัยก่อนจะมีคนรู้จักก็อย่างพวก City Hunter
อืม
เป็นอีกตัวอย่างที่ดีตรงที่ว่า City Hunter เป็นการ์ตูนแอคชั่นนะไซบะเรียวนี่แม่งยิงโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าหรือแม้แต่มีการ์ตูนมาไม่รู้กี่รอบ
อืม
แต่ก็จะยังมีจุดขายเล็กๆต้องมีความทะลึ่งต้องมีความโป๊นิดนึงเซ็กซี่หน่อยๆอันเนี้ยเป็นจุดขาย พอมาถึงเรื่องนี้แล้วอ่ะมันก็เลยต้องพูดถึงว่าอ้าว แล้วการ์ตูนเรื่องที่มัน ตั้งใจล่ะ เรื่องที่แบบ ไม่ได้ไม่ได้มีจุดขายเป็นเรื่องอื่นอ่ะจุดขายคือ fan service เลย
เน้นๆเลย
เน้นๆเลยมีการ์ตูนเรื่องนี้ เพื่อ fan service เลยก็มี เพื่อนๆหลายคนตอนนี้แม่งยิ้มละ ไล่ในหัว กูรู้นะมันกี่เรื่องอะกูรู้หมดอ่ะ
อืม
เออยกตัวอย่างเช่น เรื่องที่ทุกคนเอา soft ๆก่อนนะ
อืม
เอาแบบ fan service แบบ soft ๆก่อนอย่าง High School of the Dead
โอ้โหตำนานเลยวัยเด็กเลย
ตำนานนมสู้ศพ
อืม
ที่เขาเรียกกัน อันนี้คือเป็นการ์ตูนที่ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าเขาทำออกมาเพื่ออะไร เนื้อเรื่องมึงไม่ต้องพูดถึง
ใช่ คนไม่ได้สนใจซอมบี้หรอก
เรื่องเรื่องคนไม่ได้พูดถึงซอมบี้เป็นแค่ตัวประกอบ
อืม
คือเนี่ยคือการอีกขั้นหนึ่งของ fan service ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าพวกอย่างแรกอ่ะเขาตั้งใจทำการ์ตูนและมี fan service เพื่ออะไร แต่อันเนี้ยเขาตั้งใจทำการ์ตูนและมี fan service เพื่ออะไรคนละกลุ่มเป้าหมายกัน
ฮะ
คนละกลุ่มเป้าหมายเลย และอีกเรื่องนึงอ่ะเป็นตัวอย่างก็โอ้กูพูดไปเพื่อนแม่งจะมองกูยังไงวะนะ ขอขอขอชั่งใจแป๊บนึง รู้จักผู้กล้าสายฮิวป่ะครับ
ตำนาน
พูดแค่นี้แหละพูดแค่นี้แหละ คือมันเป็นเรื่องที่สร้างออกมา เพื่อ service ล้วนๆ
อืม
บางอันไม่เรียก service แล้ว
หลัก
บางอันไม่เรียก service แล้วด้วยซ้ำเออ หรือแม้แต่เรื่องแบบ Parallel Paradise
อืม
เฮ้ยกูพูดไปแต่ละเรื่อง อันนี้เป็นหาข้อมูลมานะอันนี้ไม่ไม่ได้รู้เองความจริงไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่เคยอ่านแม้แต่นิดเดียวไม่เคยอ่านไม่เคยอ่านคือพวกเนี้ย มันตั้งใจสร้างออกมาเพื่ออย่างนี้อยู่แล้วเนื้อเรื่องไม่ได้แคร์อะไรขนาดนั้นคือถ้าเป็นโบนัสโชคดีเขาอาจจะทำเนื้อเรื่องเข้มข้นด้วย แต่ถ้าเกิดตัดพวก fan service ตรงนี้ออกไป ไม่เหลือ
อืม
ความโดดเด่นจะไม่เหลือ แต่ก็ไม่ใช่แต่การ์ตูนทุกเรื่องนะ ที่จะต้องมี fan service เสมอไป ลูกผู้ชายที่แท้จริงอ่ะเขาไม่ก็ไม่เป็นต้องมี fan service เว้ย
อืม
อย่างโรงเรียนลูกผู้ชายเป็นต้นอะไรเงี้ย
อ่ะ แล้วจะมีไปทำไม
เออหรือว่าแบบพวกอีกาอะไรพวกนี้ก็ไม่เคยต้องมีถูกป่ะ
อืม
หรือแม้แต่การ์ตูนในตำนานอย่างโจโจล่าข้ามศตวรรษ
อืม
ที่พี่บอกเลยว่าก็ไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่ากูก็แยกไม่ออกอันไหนเหมือนกันว่าอันไหนผู้หญิงอันไหนผู้ชายนะ
อืม อืม คล้ายกันไปหมด
บูจาริตี้นี่แม่งผู้หญิงชัดๆแต่แล้วแหละ หลายๆเรื่องเขาก็ไม่จำเป็นต้องขายเหมือนกันเออ
อืม
กลับมาที่ fan service แล้วกัน fan service เนี่ยสรุปแล้วคุยมาทั้งหมดเนี่ย ทำไมถึงต้องมี fan service คุณต้นรู้ไหม
ทำไมฮะ
เอ้ยมึงจะไม่มีความเห็นเลยเหรอ
อ๋อ
มึง
ก็ถาม
มึงมึงจะไม่มีความเห็นเลยเหรอ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มึงมีความเห็นให้กูดูให้กูหน่อย มึงช่วยชงให้กูหน่อยก็ได้มีความเห็นแบบเอ้ยไม่แน่ใจเลยว่ะพี่กูจะได้ดูฉลาดขึ้นสองเท่าอะไรเงี้ยวะ
อ๋อได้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  อ๋อได้ก็ประมาณนี้ป่ะว่าเขาแบบว่าอาจจะต้องแบบเขารู้ว่าฐานแบบคนดูพวกเขาอ่ะเป็นผู้ชายส่วนใหญ่ก็เลยแบบว่าหาอะไรให้มันดึงคนดูให้ผู้ชายแบบเข้ามาดูกันตัวการ์ตูนเขาเยอะๆอ่ะน่าจะประมาณนี้ป่ะ
มีส่วนถูกด้วยเกินครึ่งเขาเรียกง่ายๆว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วที่จะต้องมี
อืม
sex sell
อืม
อ่าเวลาที่มี fan service หรือมีอะไรแบบทะลึ่งทะลึ่งหน่อยๆอ่ะ เออมักจะขายได้และดึงดูดความสนใจช่วงแรกโดยเฉพาะช่วงแรกนะ
อืม
ได้ง่ายกว่าเหมือนอีซีรีส์เรื่องเวลมาเวนนั่นน่ะที่มันบอกว่าตอน
อืม
pilot หรือว่าตอนแรกอ่ะมักจะมีฉาก love scene หรือฉากโป๊เปลือยโป๊โป๊เปลือยมากกว่าปกติหลายเท่า
อืม
ถ้าเทียบกับตอนอื่นๆเออมันคือการ
อ่ะมันพูดถูก
เบ็ดนั่นแหละเออมันคือการล่อล่อซื้อนั่นแหละและโดยเฉพาะในยุคสมัยเมื่อก่อนที่มันเป็น
<laughs> เออ ล่อซื้อ
พี จี สิบสาม มันเลยจะได้เป็นแค่ fan service แบบบ๊อบบ๊อบแวมแวมไง
อืม
มันแบบได้แค่นั้นน่ะมากกว่านั้นมันฉายไม่ได้แล้วมากกว่านั้นมันขายไม่ได้แล้วในยุคก่อนแต่สมัยนี้ไม่ต้องแล้วครับเพื่อน
อ่ะ อืม
ไม่ต้องแล้วครับกูใส่เลย
เต็มที่
แบบเอาตายอะ fan service นี่คือเอาตายเอาแบบให้ตาช้ำกันไปเลยอะไรเงี้ยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่คือความจริงแล้วมันเป็นหลักเรื่องนั้นมันก็คือ
อืม
sex sell นั่นแหละ
อ่ะ
ไม่ได้ยากอะไรมาก แล้วทีนี้ มันมีปัญหายังไง มันมีปัญหาตรงที่ว่าพอมาในยุคสมัยใหม่แล้วเนี่ยอย่างเรื่องแดนแดนเป็นต้น ผู้คนสามารถเข้าถึง การ์ตูนอะไรพวกนี้
อืม
อนิเมะอะไรพวกนี้ได้มากขึ้น
ใช่มันได้เกือบทุกเพศทุกวัยแล้วอะ
อ่าใช่ทุกเพศทุกวัยแล้วพอมาในยุคสมัยนี้ผู้หญิงก็เสพการ์ตูนเสพอนิเมะเยอะเยอะแยะมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อืม
แต่เอาความจริงป่ะเมื่อก่อนที่การ์ตูนตาหวานผู้หญิงนี่ตัวเหี้ยมเลยแม่งตัวเหี้ยมเลย
<chuckles> อ่ะหนักกว่าเยอะ
โอ้โห ถ้าเมื่อก่อนเคยยืมผู้หญิงอ่านอ่ะ กูจะเป็นตากุ้งยิงเอา
อืม
แม่งแบบโอ้โห คิดดูแล้วหวานนารูโตะ ที่แบบ แอคชั่นจ๋าสู้กันปุ๊บปักปุ๊บปักไปอ่านของผู้หญิงโค
อืม <chuckles>
พี่ พี่อ่านการ์ตูนโป๊ทำไมนี่
ไปไม่เป็น
โอ้แล้วการ์ตูนตาหวานเป็นอย่างนี้เยอะมากเป็นอย่างนี้เยอะมาก
อืม
ซึ่งพอมายุคสมัยนี้นะสังคมเราเปลี่ยนไปแล้ว อย่างไรนั้นแดนดาแดนเป็นตัวอย่าง คือการที่มีผู้เสพมากขึ้นทั้งหลายช่วงวัยและหลายเพศ หลายช่วงวัยนี่ก็หนักแล้วนะเพราะว่าว่าบาปได้ขนาดไหน
อืม
fan service ได้ขนาดไหนถ้าเกิดเด็กเข้ามารับชมล่ะ
อืม
เด็กจะคิดยังไงคนแก่ช่างมันเนี่ยคนแก่รู้อยู่แล้ว
อืม
เออหลุดไปทำไงเพราะว่ามันก็เลยต้องมีการจัด rate ส่วนอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึง ถ้าเกิดคนสมมุติเป็นกรณีคนโตแล้ว มันก็ไม่มีปัญหาถูกปะมันจะโป๊มันจะว่าบาปมันจะเซ็กซี่มันจะหนักแค่ไหนก็ไม่มีปัญหาถ้าเป็นคนโตแล้วทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแต่ถ้าในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายและรสนิยมความชอบ สมมุติถ้าเป็นผู้หญิงเออเจอฉาก service เข้าไปเยอะๆ เขาก็อาจจะไม่ชอบ หรือไม่ใช่แม้แต่ผู้หญิงอย่างพี่เองผู้ชายเรื่องแดนดาแดนเนี้ยที่ช่วงแรกพี่ไม่อยากอ่านเพราะพอรู้สึกว่า มึง นามกเป็นที่ตั้งอ่ะ
อ่ะ
เอาง่ายๆแค่
ตอนแรกอะ
แค่ไข่พระเอกหายกูก็ปวดหัวแล้วเออ
ตอนแรกเอเลี่ยนจับนางเอกไว้
เออตอนแรกจับในอีเดียนจับนางเอกไปทำอะไรอ่ะ คือ
เออ
คือมึงหนักมาแต่เริ่มอ่ะ
อืม
แล้วพอมาอ่านช่วงแรกมันก็มี fan service หนักๆเข้ามาตลอดเนี้ยพี่ก็เลยเชื่อหนักไปเปล่าวะเอาเอาไว้ก่อนแล้วกันนะมึงเอาไว้ก่อนแล้วกันนะมึงอ่ะเออแต่ก็คือมันก็อยู่ที่รสนิยมคนไง เออถ้าเกิดเขามองว่า target มันเป็นยังไงเอ้ย target เขาไม่ติดมันก็มีปัญหาแต่ในมุมมองของโลกที่มันกว้างขึ้นอ่ะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันว่า fan service แบบนี้มันมากเกินไปหรือเปล่าอ่ามากขึ้นดีหรือเปล่าหรือว่าต้องน้อยลงนิดนึงและโดยเฉพาะเอ่อพูดหลายรอบแล้วเรื่องแดนาแดนช่วงแรกจะเห็นว่าเขาเล่นประเด็นเกี่ยวกับการถูกกระทำผู้หญิงเยอะ
อืม ใช่ใช่เห็นชัดเจนจากเรื่องของยายสปีดหรือว่าตัวของไอ้แม่ไอล่าเอง
อ่า อ่าก็ตั้งแต่ไอ้ปูยักษ์นั่นด้วยเออ
อืมใช่ที่เป็นส่วนรวมของผู้หญิงที่ถูกกระทำอะไร
แต่ไม่ต้องห่วงครับตอนหลังๆเขาไม่ค่อยเล่นเรื่องผู้หญิงแล้ว
เปลี่ยนละ
<laughs> เปลี่ยนแล้วหมดหมดมุกหมดมุกแต่นั่นแหละคือผู้หญิงหลายๆคนเขาก็มองว่าเอ้ยมันจะ ย้อนแย้งเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าคุณเองก็เล่นเรื่องพวกนี้แต่ว่า fan service มึงอะใส่มาข้นๆเลยนะเออใส่มาข้นๆเลยนะมันว่าปามเกินไปหรือเปล่าแต่ความจริงมึงไม่ควรติดใจกับเรื่อง fan service มันโป๊เปลือยนะมึงควรติดใจตั้งแต่พระเอกโดนขโมยไข่แล้วความจริง
ใช่
จริงๆนะจริงๆนะถ้าจะติดใจเรื่องนี้ติดใจตั้งแต่มันขโมยโดนขโมยไข่แล้ว
อืม
แค่แค่พอเรื่องกูก็ปวดหัวแล้ว เชื่อกูปวดหัวว่ะ แต่นั่นแหละมันก็เลยเป็นเรื่องที่ว่ายุคสมัยเนี้ยมันเป็นอนิเมะหรืออะไรพวกนี้มันเข้าถึงได้ทุกคนละทุกเพศทุกวัย กลุ่มเป้าหมายอ่ะทำ มันไม่มีทางถูกใจคนทุกประเภทหรอก
ใช่
อ่าแต่ว่าถ้าอยากให้ถูกใจคนในมุมกว้างมากขึ้น อาจจะต้องลด fan service ลงไปหรือเปล่าถ้าลด fan service ลงแล้วกลุ่มเป้าหมายเดิมผู้ชายอย่างเงี้ยเออจะจ่ายเงี้ยจะชอบน้อยลงหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็เป็นคำถามที่ต้องดูกันไป
ต้องไปเวทเราเอง
เออต้องไป weight เอาเองเพราะว่าเรื่องพวกนี้มัน hook ได้จริงนะมันมีผลอยู่แล้วก็เขาก็ทำแบบนี้กันมาเป็นยุคสมัยต่อยุคสมัยแล้วเออแต่หลายคนก็บอกเอ้ยนี่ยุคสมัยใหม่แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบใช้เรื่องนั้นมาล่อตาล่อใจแล้วแต่นี่พี่ก็เห็นด้วยนะเพราะพี่รู้สึกว่าสมัยเนี้ยสื่อมันมี มากมายหลากหลายทุกประเภทถ้ามึงอยากจะดูอะไรพวกนี้ หาได้
ใช่
หาได้ง่ายๆ
อืม
หาได้ง่ายๆที่มันเดือดแล้วโหดกว่านี้ต้องไม่รู้กี่เท่า
ใช่
สมัยก่อนอาจจะหาได้ยากไง
อืม
ก็เลยต้องมีซะหน่อย
อันนี้อินเทอร์เน็ตเข้าถึงกันหมด
อย่างนี้ก็ไม่จำเป็นถ้ามึงอยากดูมึงก็ไปหาดูเลย
อืม
ได้รุนแรงกว่านี้เยอะ
มีเฉพาะทาง
เอออาจจะแต่ว่าก็นั่นแหละแล้วแต่ความชอบของคนเพราะว่าความชอบบางคนเนี่ยมันก็มีการ์ตูนนะสายอย่างสายหนึ่งสายที่แบบเน้น fan service อย่างที่พูดรอบแรกแต่ว่าไม่แรง ไม่แรงเท่าแบบผู้กล้าฮิวนะบอกไว้ก่อนไม่ได้เคยดูนะบอกให้ <laughs> เออไม่ได้แรงขนาดนั้นอย่างพวกสมัยก่อนอย่างพวกไอซ์ หรือเลิฟฮีนะอ่าอะไรพวกเนี้ยมันก็คือ มีความเป็น fan service สูงอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมันแค่เน้นแบบอู้บ๊อบบ๊อบแวมแวมเป็นหลักพูดง่ายๆเออมันเป็นการ์ตูนปลุกใจเสียป่าระดับเรือเออคือแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเว้ย
อ่าฮะ อืม
ไม่เห็นอะไรนะเว้ยแต่มันแบบปั๊บปั๊บ
นิดนิดหน่อยหน่อย
เออนี่แล้วเป็นการ์ตูนที่เนื้อหามันไปทางนั้นตลอดเวลา
ๆอืม
เออก็มันก็มีทางนั้นบางคนก็อาจจะชอบแนวนี้แต่อันนี้มันก็เป็นแนวเฉพาะเออ
อืม
พี่พี่ว่าแนวเนี้ยก็ไม่ได้ใช่ทุกคนที่ชอบ แล้วก็มองว่าเออถ้าเกิดคนมีคนชอบแนวเนี้ยเราก็ปล่อยไปเออเขาไม่ต้องไม่ได้ไปเกี่ยวเราเราไม่ได้ชอบแนวนี้ถูกป่ะ
อืม อืมแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใครอยู่แล้วอ่ะ
อืมเราไม่ได้ชอบแนวนี้มันก็เป็นเรื่องของเขาเพราะว่าอย่างพี่พี่ก็ไม่ได้ชอบแนวนี้พี่ชอบแอคชั่นโชเนนจ๋าอะไรเงี้ยซึ่งหลังๆพี่ก็ ไม่ได้อ่านการ์ตูนญี่ปุ่นเยอะขนาดนั้นแหละเออเหมือนเริ่มเริ่มเริ่มแก่แล้วมั้งเริ่มหลุดเริ่มไปอ่านเกาหลีเริ่มไปอ่านพวกจีนแทน
อืม อ่ะ
เออซะเยอะ เออส่วนญี่ปุ่นก็ยังมีตามตามอยู่บ้างตามตามอยู่บ้าง แต่ก็นั่นแหละ fan service อ่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติในโลกการ์ตูนอยู่แล้ว สมัยเนี้ยดีกว่าเมื่อก่อนเยอะด้วยซ้ำ สมัยนี้คือคือควบคุมและ control ได้มากกว่าและเห็นชัดมากว่าอันไหนคืออะไร ไม่ได้สอดเม็ดแบบเมื่อก่อนไม่ได้แบบแอบแบบเมื่อก่อนแล้วเดี๋ยวนี้เห็นแล้วเอ้ยถ้ามึงไปนั่งดู เอ่อ High School of the Dead ก็มองหน้ากันได้ระดับหนึ่งว่ามึงเป็นแบบไหน
อืม อ่ะ
เออมึงไปดูพวกกล้าแต่ยูก็มองหน้าได้ระดับหนึ่งว่าเป็นแบบไหนซึ่งถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูมันเป็น
อืม
การ์ตูนเฉพาะกลุ่มอ่าแต่ว่าถ้าเป็นการ์ตูนวงกว้างอันนี้ก็แล้วแต่ตัดสินใจว่าเราจะชอบและรับได้ขนาดไหนอ่าแต่ว่าถ้าพูดในฐานะคนที่อ่านการ์ตูนเยอะนะแดนแดนเดี๋ยวมันจะน้อยลง
อืม
อืมเดี๋ยวมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะจริงจังมากขึ้น การ์ตูนเป็นอย่างนี้แหละ หลายๆเรื่อง มักจะเปิดมาด้วยเป็นการ์ตูนแก๊ก
อืม
เช็คเรตติ้งแล้วพอเริ่มเริ่มดังเริ่มต่อได้เขาก็จะเริ่มใส่เนื้อเรื่องเข้ามา การ์ตูนแทบทุกเรื่องเปิดเป็นแก๊กหมดรีบอร์นนารูโตะเป็นแก๊กดราก้อนบอลเป็นแก๊ก
อืม
ทุกอย่างเขาวางเป็นแก๊กหมดมึงดูยูกิดิเกมกลคนอัจฉริยะ
อืม
แค่ตอนแรกต้องเล่นเกมกันอย่างกาวฮอนดะโดนเสื้อทับเงี้ย
อ่ะ
ไอ้โดนอิดทับเสื้อกูไปต่อไม่ได้แล้วว่ะ
อืม
ไม่ถอดเสื้อไว้ไอ้เวน อะไรเงี้ยการ์ตูนมันมาเป็นแบบพวกนั้นก่อนมันเช็คเรทปั่นไปเรื่อยๆ
อืม
เออของนี้มันพัฒนาการ์ตูนพัฒนาลายเส้นยังพัฒนาเลย
อืม
บีตอนแรกอิจิโกะหน้าทุเรศจะตายหาเออ
อืม
ของนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอืมใครที่เป็นแฟนการ์ตูนอยู่แล้วก็เสพการ์ตูนอย่างมีความสุขอ่าใครชอบ fan service ก็เลี้ยวไปใครไม่ชอบก็เลี้ยวไปใครรับได้มาไหนก็ตามนั้นเคารพให้เกียรติกันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอืมเจ้าวันนี้พูดนานนะวะ
อ่ะให้ความรู้ให้ความรู้
เจ็บคอ ในความรู้ถือว่าคนแก่
อืม
คนแก่ในวงการ อ่าโอเคครับก็ประมาณนี้คุณต้นมีความเห็นอะไรดีกว่าเอาคุณต้นขอความเห็นก่อน
ก็ความเห็นใช่ไหมฮะ
เออวันนี้นั่งเงียบเลยแค่กูเหนื่อยอยู่คนเดียวเลย
เป็นเป็นนักเรียนไงนักเรียนต้องฟังมันจะเลคเชอร์อยู่
เออ เออนั่งเงียบคนเดียว
ผมมองว่าไอ้เรื่อง fan service ผมว่ามีได้มันไม่เสียหายหรอกแต่ว่าถ้ามันมากเกินไปเราก็ต้องแบบดูด้วยว่าบางทีอะมันเหมาะสมหรือเปล่าถ้าเราจะ service แบบนี้อะไรเงี้ยแต่คิดว่ามีไว้ก็ไม่เสียหายเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการการเอาใจคนดูอ่ะเพราะว่าพอรู้ว่าคนดูชอบอะไรอ่ะเราก็เสิร์ฟสิ่งที่ชอบให้กับคนดู อืม
จริงมันมีได้ไม่เสียหายแต่บางทีนะเขาคัดเป็นพิเศษด้วยนะอย่างเรื่องกันดั้มซีด
อ่ะ
กันดั้มซีดอะถ้าฉายปกติอะเอ่อคีระ
อืม
กับเฟรเนี่ยมีฉากแทบไม่เห็นอะไรนะ
นะฮะ
ไม่เห็นอะไรเลยแต่ถ้าเป็นฉบับตัดพิเศษเนี่ย
อืม
เต็มเต็ม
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 ซีนี่ขึ้นชื่อเรื่องผ้าหลุด
อืมแล้วก็ไม่ไม่พอล่าภาคล่าสุด
อืม
Freedom ที่เป็น
ฮะ
The Movie เต็มเต็ม
<laughs> ไม่ต่าง
คืออันนั้นเขาทำออกมาเพื่อ fan service โดยเฉพาะอยู่แล้ว
อืม
กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเออแฟนหลายคนไหนที่มันอยากจะเห็นคีระกับรักยืนอยู่ตรงนั้นนะนะแต่ก็นั่นแหละมันออกมาเพื่อ fan service โดยเฉพาะ
สรุปสนใจกันมากกว่าจริง
ซึ่งเออซึ่งคือสำหรับพี่มันก็ไม่ได้ขายพี่ขนาดนั้นที่รู้สึกผิดหวังกับภาค
อ่ะ
Freedom ด้วยซ้ำ
อืม
เออแต่ว่าก็ก็ดูอยู่ดี
ฮะ
เพราะรู้สึกว่าเป็นการ์ตูนที่ชื่นชอบแต่ก็มันอยู่ที่เฉพาะกลุ่มแล้วก็อยู่ที่ยุคสมัยด้วยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็คงยากหน่อยเพราะว่ามันจะเอามาฉายโจ๋งครึ่มแบบนี้ก็ไม่ได้
ใช่ใช่
เออเพราะฉะนั้นก็อย่างที่คุณต้นพูดอะว่ามันมีได้
อืม
แล้วก็อยู่ที่กลุ่มด้วยนั่นเองโอเคครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ คิดยังไงบ้างเราอ่านการ์ตูนมาชอบเรื่องไหน เออคิดว่า fan service เนี่ยมันเหมาะสมไหมเป็นยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังข้างล่างนี้เลยครับจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย
แล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบที่ว่าสมาชิกแล้วนะครับหากเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
ใช่ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ